ไม่มีอะไรกินงั้นไม่ไปเอาเราพูดคำนี้ไหมล่ะ พูด
ไม่รู้ผมไม่ได้อยู่ด้วย
เว้ยเอาตัวรอดนี่หว่า อืม มาไม่ได้กินมีไหมอ่ะ ไม่มี
ไม่มีครับ
นั่น
ไม่รู้แม่ทำให้กินเอง
วันไหนไอ้ซุดมันถามแม่ มีอะไรกินอ่ะ ไม่มีบอกแม่ขี้เกียจเอาหลานมาหน่อยไม่มีกินไม่ไปมันบอกเงี้ย
ใส่ร้าย
นี่อะไรกินอย่างงี้
อืม อร่อยไหมป๊าป๊า
กินกับอะไรอ่ะ
หมู
ความสุขต้องแลกมาด้วยความเหนื่อย
ก็หมู
ถูกไหมพี่นุช
เอาเลยใช่ไหม
เอา
ความอบอุ่น
เครื่องนิ้ว
เสียงหัวเราะ ต้องแลกมาด้วยภาคปฏิบัติของเราอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเลยเนาะถ้าเรายอมรับความเป็นจริงนะคะ เมื่อใดยากเหนื่อยยากมีความสุขยากมีรอยยิ้ม อ้าวก็เห็นให้ลูกกินลูกก็มาหา
Sorry นิโคคามิ
เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
Door.
อืมป๊าป๊าอยู่ใช้ซอสนู้นจะได้ไม่เผ็ดมากซอสหม่าม่าเผ็ด อ่ะ ฝรั่งห่อขนมจีนนะเอานี้ด้วย ทำใหญ่ไปไหม ดาซอสอะ
เอาปาก
ดิปิกันดาอิสเม
อืม
อือ <laughs> อาย ทำน้ำจิ้มสูตรน้ำมุ้ยให้หลานกินเนี่ยติดใจใส่ไข่ด้วยนะ อืมใส่ไข่ด้วย ออกหวานนะรสชาติของน้ำจิ้มน้ำมุ้ยปกติยายจ๋าก็ทำใส่ไข่ อ๋อไม่เคยใส่ไข่นะ เห็นแต่ใส่เอ ใส่ถั่วอย่างเดียว
Ik heb daar
ได้สูตรเชฟ
Ja.
มุ้ยนะคะมาทำให้ลูกกินเนาะหัวเราะพี่นุชเอาจริงไหมล่ะอืม <laughs> ลูกแม่ต้องรับแม่ได้ถ้ารับแม่ไม่ได้ก็ไม่ต้องมาหาแม่ <laughs> อืมแซ่บ
เผ็ดอ่ะ
เจอไปคำเดียวน้ำมูกไหลเลยสามีเผ็ดไหมพี่กะ ถ้าวันนั้นบ่นเผ็ด
อ่ะซอสอยู่นี่ ซอสอยู่นี่ พอดี
ว่าเราได้ลูกป้าป้ายายๆรู้เรื่อง
ผมบอกบ่เป็น กีฬาพูดเป็นไหม
อืม
กีฬาพูดอีสานเป็นไหม
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่
เล่นนั่นน่ะผลเล่น
อืม แซ่บเลย น้องมุ้ยได้อะไรกินวันเนี้ย นี่พี่ลวกหมูแบบหั่นเอาช่วงช่วงนั้นถ้าเป็นพี่ก็จะราดแบบสะดุ้งเนาะ อันนี้เผื่อเด็กด้วยก็เลยลวกแบบแยกไว้ อืม นี่น้ำจิ้มขาโหด หมูติดมัน หมูติดเอ็น
กินไหน ทำไมไม่กินอีก
หลับแล้ว มันติดเต้าน่ะ
แต่ไม่สนิท
อืม
แบบไม่สนิท
ไม่ได้หิวจริงจังมีกุ้งมีหอยมีปลาขาดปลา
หิว เออ
วันนี้ขาดปลานะคะ นี่จะไม่เอาปลาออกไว้ มีกุ้ง โอ้โหแต่น้ำจิ้ม โอ้โหสุดยอด ต้มยำลิ้นหมูโอ้ยล้างลิ้นหมูสะอาดไหม พี่พี่ยังมีนะวันเมื่อวานนี้ไปเจอ หมูหมูลิ้นหมูบอกว่าตู้แข็งที่รักเอ้ยตู้แข็งยังเหลืออยู่ อย่างละสองแพ็คมั้งทั้งว่าที่แล้วสามีเอามาทั้งลิ้นหมูหูหมูเนาะ ยังไม่กินเลยวะก็เลยไม่เอา
กินไหมเนี่ย
กิน
ไม่กินนะ
อ่ะหอยไม่กินไม่ได้
ทำไม
หืม
ทำไมกินไม่ได้
กินก็จะปั๊มนมที่นี่ท้องเสียใช่ไหม
เมื่อก่อนมันกินไม่ได้นะเดี๋ยวนี้มันอาจจะได้ก็ได้
แต่ก่อนกิน
มันอาจจะเปลี่ยนไป
กินแค่อันเดียวก็อ้วกแล้วก็ขี้แตก
ใช่ไหม
อืม
ลูกสาวแพ้หอย
ตั้งแต่คลอดไอ้คนที่สอง
อืม
ก็ประวินนะ
อืม
แพ้หอย
แล้วก็ลองชิมหลายรอบแล้วด้วยไม่ได้รอบเดียว
อืม โอ้โห
แต่หมอก็ว่าไม่ได้แพ้
Eet een patat.
อืมยายดาวโอเคไหมลูก
Maar meneer Plichtje.
แล้วคันเลยนะแบบเป็นผื่นขึ้น
ยายดาวนั่งไกลแป๊บหนึ่ง
อย่าก็มันเขาแพ้กุ้งตอนเนี้ย
เลยนะ
อ่ะ
ก็ยัดยัดยัดเข้าไปเลย มันก็จะไม่แพ้
แพ้กุ้ง อยู่ไม่กินกุ้งเหรอ
กินตอนตอนนี้กินได้แล้วเนี่ย
เธอแพ้กูเธอเป็นแค่ผื่นไง
Een toetje hebben.
แต่เขาแพ้แล้วคือแบบ
แต่ก่อนกินไม่ได้อะ
ท้องเสียเลย
แพ้กุ้งอ่ะมันจะดูในสาเหตุ เมื่อแม่
แพ้น้ำยาหรือเปล่า
เนี่ย
ไม่ได้
น้ำยา
เพราะว่าแม่กินกุ้งตอนนั้นถ้าเป็นกุ้งดิบอ่ะแม่จะผื่นเต็มตัวเลยเพราะว่า
อืม
มันจะน่าเป็นน้ำยาเคลือบมา
ครับ
Alles opeten, hè?
แต่กินกุ้งสุกไม่เป็น
แต่กินหอยของแกรมิสไม่มีปัญหา
หอยแกระมิด อันนั้นมันหอยกาโก้
ไม่รู้
หอยทาก
Ja, oh, ik
เออมันหอยทากต้มซุปนะ
zo.
พิสลัก
มิ้วน่าจะมิ้วน่า จะ
Maar daar heb ik geen probleem mee, maar als ik dat eet,
จ่อหอยเน่า อ่าน้ำมุ้ยบอกว่ามุ้ยน่าจะเจอหอยเน่า
dan heb ik allergisch.
Kopen in Aldi, hè, is dat.
เนี่ย
Nee, ik ga hem zelf maken, hè.
หอยเสียหรือเปล่า
Maar je moet dat gewoon warm maken.
Die poppen al klaar.
Also,
Dat gewoon
nee.
โอ้กินพริกเข้าไปแสบท้องจวดเลยพี่น้องขาอาการ
koken.
แสบแบบนี้กลัว
Vijf minuten koken.
Dat, dat moet zo het moment zijn van de kermis. Dat is wel lekker. <laughs> แล้วก็ไปโอสแตนเด
ๆอืม
En dan gaan die vervolgens met alles lopen. Dan die melen.
ไม่รู้ว่าป้าเพื่อนฮิตมันเนี่ยน้องทำไม
ระวังนะ
เพลงจับพี่ก็ระวังด้วย
อืม เดี๋ยวดูอาการท้องก่อน รู้สึกไม่แสบจุดระวัง ไม่ได้กินพริกเผ็ดหลายวัน
อยาก
อย่านะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อย่าโวยวายยายกินก่อน โอ้ยแซ่บขนาดเลยแย่งกันกินเนี่ย อืม
หลับไม่สนิทบอก
อืม
แกะกุ้งให้หน่อยแม่มือเปื้อน
อืม
มือเปื้อนนะแกะให้หน่อย
แกะอะไรแกะกุ้งอือหือ
กุ้ง ก็มือเปื้อนนะ
มีผัวก็ใช้ผัวสิ เออใช้แม่ทำไม
อ้อนแม่
อ่อนแม่
เราอีกไม่นานแม่จะได้ป้อนข้าวอ่าดู
เออกลัวผัวลำบากกันดิ
เอาแกะไม่ทันใจ
ดูดูเสียงคนขัดตาหัวเอานั้นใส่ปากก่อนแล้ว
เอาพริกยัดปากนี่ ไม่หยุดห่วง
แม่ตรงเผาๆนั่นแหละแสบท้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่สายพิน บ่นไปงั้นแน่บ่นลูกบ่นเต้าแกเหงาง่วงเหงาเหงานะบ่นได้แล้วก็บ่นนะนะ
หาไม่กินกุ้งเหรอ
อืม
กุ้ง
ยายก็แกะส่งให้อยู่
อืม
อ่าฮะ ยายแกะส่งให้อยู่น้ำจิ้มถั่วลูกไม่เผ็ดที่ทำให้น่ะ อือฮึ
ชิมไหม น้ำจิ้มถั่วหวาน
อือฮึออกหวานอร่อย
เอาปุ้งเลยดาบอกเผ็ด
เดี๋ยวยายจ๋าเมามันกุ้งกินหัวกุ้งมันกุ้ง มีสมัยหนึ่งไปบาร์บีคิวที่ อาเบอร์เซลมุ้ย พี่ต้นตาลสวัสดีค่ะกินหอยกินหอย กุ้ง หอยฝรั่งอยากกินนะคะ ไปนั่งอยู่แถวตลาด ในบรัสเซลมันจะมีร้านอาหารเรียงเรียงเข้าไปข้างในเนาะ แล้วทีนี้จะไปนั่งกินกุ้งย่างออกมาเป็นกิโลเลยนะ เสร็จแล้วนั่งแกะเอาตัวกุ้งให้ผัวไอ้ไทยชอบกินมันใช่ไหมน้ำจิ้มมันก็ไม่มีเผ็ดแบบเราเนาะ
Mm.
เจ้าเอ้ยเมามันกุ้งเคยใครเป็นเมามันกุ้ง
Lekker.
โอ้ยปวดหัวเลยนะ เมามันกุ้งแล้วดื่มด้วยสมัยโน้นน่ะนะ
เมาเหล้านั่นแหละ
เหล้าด้วยไหม
เมามันกุ้ง